สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ในช่อง LaLi เอส ที นะ วันนี้นะคะเราจะมาสร้างที่พักค่ะ เนื่องจากว่าเราอ่ะเพิ่งไปสอยแพ็คใหม่มา ก็คือ Snowy Escape เนาะ แล้วเราก็เกิดการเห่อค่ะ เราก็เลยจะมาสร้างที่พักสไตล์ญี่ปุ่น แบบ Japanese Style เอ่อ บนภูเขาโคโมโรบิ ใช่ไหมนะ คือเราอ่ะอยากจะทำเป็นที่พักบนเขา สไตล์ญี่ปุ่นที่แบบสำหรับครอบครัวหรือว่าสำหรับกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจะใช้แบบเต็มล็อตเลย แล้วก็เราจะทำออนเซ็นไว้ให้ด้านหลังนี้ด้วยนะคะ ถ้าออนเซ็นมันใหญ่ไปแล้วแบบรั้วมันทำให้ดูแน่นก็ลบออก แล้วก็เปลี่ยนรั้วนะคะ ซึ่งของทั้งหมดที่เราใช้ในหลังเนี้ย ใน ในเขาเรียกว่าอะไรอะ บิวเนี้ย ก็คือของจาก Basegame และ Snowy Escape เท่านั้นนะคะ และนี่ก็คือภายนอกของตัวที่พักที่เราได้สร้างเสร็จแล้วเนาะ ตกแต่งอีกนิดหน่อย ด้านบนก็จะเอาที่ตกแต่งหลังคาค่ะ มาใส่ตรงขอบหลังคาไว้เนาะ ด้านล่างก็มีห้องครัวนะคะ โถงตรงกลาง ห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัว แล้วก็เป็นโซนแบบเดินผ่าน แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำ แล้วก็เป็นห้องที่ อ่า สำหรับเตรียมตัวลงไปแช่ออนเซ็นนะ แล้วชั้นสองก็ด้านบนก็จะเป็นโถงทางเดินค่ะ ที่สามารถมองเห็นข้างล่างได้ ตรงนั้นเป็นห้องนอน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นห้องนอน ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนอีกเช่นกัน โดยที่ห้องน้ำนะคะ จะอยู่ตรงนี้ ซึ่งถ้าอยู่จากตรงนู้นก็คือต้องเดินไปเข้าห้องน้ำตรงนี้นะ มาเริ่มกันที่ห้องน้ำชั้นล่างนะคะ คือเราอ่ะเป็นคนที่ชอบเริ่มสร้างห้องน้ำก่อน เพราะว่า เอ่อ พวกเฟอร์นิเจอร์ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ วัสดุ สิ่งของในห้องน้ำอ่ะ มันมีไม่เยอะ เราห้องน้ำข้างล่างก็คือเราจะทำเหมือนกันเลย ทั้งสองห้อง แค่แบบจะเปลี่ยนสี สีเข้มสีอ่อน ใช้อ่างอาบน้ำ ชักโครกจาก Snowy Escape แต่ว่าใช้ที่ล้างหน้าแปรงฟันของ Basegame นะคะ แล้วก็จะติดกระจกเนาะ แต่ว่า อืม อาจจะต้องย้ายเนี่ยกำแพงที่มีวอลเปเปอร์มาไว้อีกด้านหนึ่ง เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าติดกระจกไปอีกเนี่ย มันจะละลานตามากเลย ส่วนห้องน้ำด้านบนนะคะ ก็ใช้อุปกรณ์ใช้เฟอร์นิเจอร์อ่างอาบน้ำชักโครกเนี่ยเหมือนกับข้างล่างเลย เพียงแต่ว่าใช้สีขาวสีดำเนาะสลับกัน ห้องที่เป็น wall สีขาวเราก็จะใช้เฟอร์นิเจอร์สีดำ ห้องที่เป็น wall สีดำเราก็จะใช้เฟอร์นิเจอร์สีขาวนะคะ ส่วนอ่างอ่างอ่างล้างหน้า อืม จะอยู่ด้านนอกนะคะ จะแยกออกมาแบบนี้นะ ก็คือแปรงฟันอยู่ข้างนอก แล้วก็เดี๋ยวตกแต่งด้วยต้นไม้ดอกไม้ ให้มันแบบสไตล์ญี่ปุ่นอีกนิดนึง ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ก็วาร์ปลงมาข้างล่างนะคะ ห้องสำหรับเตรียมตัวไปแช่ออนเซ็น คือเราอะอยากได้เก้าอี้หรือว่าแบบที่นั่งที่มันไม่มีพนักพิงอะแบบเนี้ย แต่เราจะใช้แค่ Snowy Escape กับ Base Game เท่านั้น ดูดิ ก็ต้องหานะคะ ต้องใช้เวลาหาแป๊บหนึ่ง ซึ่งในห้องนี้เราก็จะใช้โทนสีขาวเนาะกับสีไม้อ่อนๆ ด้านฝั่งหนึ่งอ่ะก็จะเป็นตู้พวกตู้เสื้อผ้าหรือว่าตู้เก็บของ อาจจะสมมุติว่าเป็นผ้าเช็ดตรงผ้าเช็ดตัวอะไรก็ได้ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นโต๊ะนะคะ และนี่เราก็เจอแล้ว เป็นเบาะเล็กๆจาก Snowy Escape แล้วก็มีสีที่เข้ากับห้องนี้ด้วยนะคะ ส่วนฝั่งเนี้ยที่เราพูดทิ้งไว้เมื่อกี้เราก็จะเอาของจุกจิกที่แบบอาจจะใช้แบบสำหรับแช่น้ำหรือว่าแบบแช่น้ำเสร็จแล้วอาจจะมาแบบแต่งหน้าแต่งตัวทาครีมอะไรตรงนี้ก็เอามาวางไว้ แล้วก็จัดเรียงนะคะ ให้มันสวยงาม ไม่ลืมที่จะเอาต้นซากุระน้อยๆมาวางนะคะ เมื่อจัดวางเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการเปลี่ยนสีค่ะ ให้เข้ากับโทนห้อง คือเราอะตลกตัวเองอย่างหนึ่งตรงที่แบบเราอะไม่ชอบใช้สวอตแรกของของไอเทมอะแต่จริงๆอะคือเราหยิบใช้เพราะว่ามันสวยนะ เพราะมันสะดุดตา แต่ก็แบบเออ ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ก็ตรงนี้ใส่ผ้าเช็ดตัวได้นะคะ ก็เอามาวางไว้เนาะ เปลี่ยนสี แล้วก็มาในโซนห้องครัวนะคะ เราก็ใช้เคาน์เตอร์ทั้งหมดจาก Base Game แล้วก็เลือกใช้สีเข้มๆเนาะ ส่วนอื่นๆใดๆก็มาจาก Base Game แล้วก็ Snowy Escape นะคะ อย่างที่บอก เตาน่าจะมาจาก Snowy Escape นะ แต่ของตกแต่งที่เหลือก็มาจาก Base Game ทั้งหมดนะคะ นอกจากม่านฝั่งขวาก็ แทบจะ base game แทบจะแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะห้องเนี้ย ไฟตรงนี้เมื่อก่อนถ้าเราใช้ทุกแพ็คเนี่ยเราจะใช้ของ High School Years เนาะ แต่ แต่ แต่ตอนนี้เราก็ต้องหาอะไรมาแปะให้มันสว่าง ส่วนด้านนี้นะคะ เราก็จะเอาผ้าม่านนะคะ มาใส่ไว้อย่างนี้ เปลี่ยนลายให้มันซะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือแปะพรมนะคะ แล้วก็ตรงนี้โล่งๆก็หาต้นไม้ <laughs> โอ้โหใหญ่เกิน หาต้นไม้มาใส่นะคะ พอย่อแล้วมันก็ติดเงาอ่ะ อาจจะขยายเอา เออ ต่อมานะคะเป็น Master Bedroom ก็ได้แหละ เพราะว่าเป็นห้องนอนชั้นหนึ่งที่มีห้องน้ำในตัวเนาะ คือจริงๆอะคิดว่าแบบสมมุติว่าซิมที่แบบมีซิมคนแก่ ก็จะได้ไม่ต้องเดินขึ้นเดินลงบันไดไง ตัวหน้าทีวีตรงนี้นะคะ เราก็ ดี ไอ วาย มาจาก Upper Cabinet กับ Counter นะ ของ Basegame แล้วก็ชั้นวางของของ Basegame ที่เอามาขยายเอา ส่วนเสาสี่มุมตรงนี้ก็มาจาก Debug ค่ะ เพื่อที่จะได้เอามาแบบเหมือนวางทีวีแหละ แต่จริงๆแล้วก็คือบังรอยบันไดที่มันโผล่เข้ามาในห้อง แล้วก็มีโซนสำหรับทำงานให้ด้วยนะคะ พักร้อนยังไงให้ได้ทำงาน อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ไม่เข้าใจ <laughs> แล้วก็มีพวกผ้าเช็ดตัวเนาะ ตะกร้าผ้ากับเครื่องใช้ในห้องน้ำวางไว้ให้ เรียกว่าบริการทุกระดับนะคะ ประทับใจ แต่หยิบใช้จริงไม่ได้ <laughs> แค่นั้นเอง <laughs> ส่วนตัวห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนนี้นะคะ ก็คือเหมือนกับห้องน้ำห้องอื่นๆ ซึ่งเราก็ไม่ได้ตัดลงเนาะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็เป็นห้องนอนอีกห้องนึง ที่มีประตูเป็นดอกซากุระ เราก็เลยใช้สีแบบโทนไม้ที่ออกแดงๆ ซึ่งก็มุมนี้เดี๋ยวเราจะให้เป็นมุมทำงานนะคะ แบบอาจจะไม่ได้ทำงานแหละ แต่คือเป็นมุมเล่นคอมเนาะ ก็จะเอาชั้น เอาเชลฟ์จาก อ่า Snowy Escape มาวางซ้อนกันสองอัน ไม่ใช่ซ้อนกันสิ วางข้างกัน เออ แล้วก็เปลี่ยนสีให้ใกล้เคียงกับหน้าต่างเนาะ เหมือนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เอาโต๊ะมาหนึ่งตัวนะคะ ทำการวางโน้ตบุ๊ก แล้วก็หาเก้าอี้สักตัวหนึ่ง แล้วก็ย่อโต๊ะลงนะคะ แล้วก็ดันมันเข้าไป ก็จะสามารถใช้งานได้ หาอะไรมาบังข้างล่างซะเนียนๆ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือเปลี่ยนหลอดไฟ ซึ่งเราเผลอลบพรมไปด้วย แล้วก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันว่าตอนที่อัพลงแก้วไปอ่ะ เราได้ใส่พรมคืนเขาหรือเปล่า แต่น่าจะไม่นะ ก็ถ้าใครเอาไปนะคะ ก็ <laughs> เพิ่มพรมให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ก็หาไฟมาวางเนาะ เดี๋ยวมืดเกินไปมันจะไม่ดี ส่วนห้องนอนอีกด้านนึงนะคะ เนื่องจากตรงประตูเขาอะค่ะ มันจะเป็นลายแบบเหมือนภูเขาอะ สีขาวสีดำ เราก็เลยใช้โทนสีขาวสีดำในห้องนี้เนาะ แล้วก็วางดารุมะด้วย ลืมไปเราต้องวางดารุมะทุกห้องนะคะ เพื่อเป็นการย้ำเตือนว่าตอนนี้คุณอยู่โคโมโรบิ ทุกอย่างจะเป็น Japanese style โอ้ย ลิ้นพันกันไปหมดละ ก็ถ้าใครที่แบบว่าจะซื้อดีไหมนะคะ ของ Snowy Escape เนาะ ก็สามารถดูสิ่งของได้จาก จากแพ็คนี้ โอ้ย จากคลิปนี้เลย โอ้ย จากแพ็คนี้อะไรล่ะ โอ้ย สติสตังค์ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย มาอีกด้านนึงนะคะ ก็เป็นห้องนอนเหมือนกัน ซึ่ง เราคิดว่าเราจะเปลี่ยนผ้าม่าน ทุกห้องให้มันเป็น แบบนี้ เพราะว่าแบบอันเดิมที่ใช้มันไม่ค่อยญี่ปุ่นเลยอะสำหรับเรานะ เราก็เลยคิดว่าจะไปใช้ของจากที่มากับ Snowy Escape ดีกว่า ดังนั้นก็ช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงเปลี่ยนผ้าม่านค่ะ ในส่วนของห้องที่แบบขึ้นมาจากชั้นล่างนะคะ ก็ไม่ได้วางอะไรเยอะ มีตู้วางของจาก Snowy Escape เนาะ แล้วก็ที่แขวนของจาก Snowy Escape เหมือนกัน เสร็จแล้วเราก็ลงมาเปลี่ยนห้องด้านล่างด้วยนะคะ จะได้เหมือนกันทั้งบ้าน และเมื่อเราสบายใจแล้วนะคะ เราก็จะกลับมาชั้นสองต่อ ซึ่งตรงเนี้ย เราอยากจะให้มีดอกไม้วางอยู่ แต่ทีเนี้ยพอมันวางอย่างนี้แล้วหัวเตียงมันจะบังอะ เราก็เลยจะต้องทำอะไรสักอย่าง ซึ่งเราคิดว่านะคะ เราน่าจะหาอะไรมาวางได้หรือเปล่านะ เป็นโต๊ะ อย่างเงี้ย ย่อเอาได้ไหม ลอง ลองใช้โต๊ะของเขาแล้วแบบย่อ อย่างน้อยก็สีเดียวกันนะ เราก็กดก้าวขึ้นไปเนาะ เช็คดูว่าลอยหรือเปล่านะคะ ก็ไม่ลอยนะ ซึ่งมองเห็นด้วยดังนั้นเราโอเค ห้องนี้ก็จะเป็นสีแบบครีมครีมเขียวๆเนาะ เป็นห้องที่แบบค่อนข้างสันโดษเลยอะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ สำหรับห้องนอนทั้งสี่ห้อง แล้วเราก็จะ move กลับมาข้างล่างต่อนะคะ ซึ่งห้องที่เราจะทำต่อจากนี้ก็คือห้องโถงกลาง กว้างมากอะ คือไม่รู้จะทำอะไรวางพรมก่อน เข้ามาก็เช็ดเท้าให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเราได้แปะป้ายห้ามใส่รองเท้าในบ้านเนาะ แล้วก็ต่อมาเราอยากจะให้มีเตาผิง ซึ่งเตาผิงเราคงจะใช้อันนี้แหละไว้ตรงมุมนี้ แต่ว่าจะทำออกมายังไง ก็คือทำออกมาอย่างนี้นะ แต่ใช้งานจริงไม่ได้ หลังจากเราเพลย์เทสไปหลายรอบนะคะ ก็มีการแก้เกิดขึ้น จนในที่สุดนะคะ เตาที่ใช้งานได้ก็คือเตานี้ อันนี้คือใช้งานได้นะคะ ตัวที่อัพลงแกวเนี่ยเป็นเตาที่ใช้งานได้จริงๆนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศห้องโถงสำหรับทุกๆคนนะคะ มีเคาน์เตอร์ชงเครื่องดื่มเนาะ มีโต๊ะทานข้าว มีโซฟา แล้วก็มีเตาผิงที่ <laughs> อันเนี้ยใช้ไม่ได้ ส่วนด้านนอกนะคะ ก็ตกแต่งเรียบร้อย มีตู้กดน้องกดน้ำ มีถังขยะ มีเก้าอี้เนาะ แล้วก็ตามกำแพงก็จะมีโปสเตอร์โฆษณาต่างๆ ติดเต็มไปหมดเลย บรรยากาศภายนอกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะมีสวนหย่อมเล็กๆตรงนี้ แล้วก็รูที่มันเป็นต้นไผ่โผล่ขึ้นมา ด้านหลังก็จะมีต้นไม้ใหญ่เนาะ อยู่ อยู่บนออนเซ็น แล้วก็มีโคมไฟระย้านิดหน่อย แล้วก็มีเตากริลนะคะ อยู่ข้างหลัง ฟลอร์แพลนแบบเต็มๆนะคะ ห้องนอน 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 ห้องน้ำนะคะ ชั้นล่างก็เป็นห้องนอนค่ะ ห้องน้ำในตัว ห้องครัว แล้วก็ living space ที่กว้างมากๆ ตรงนี้ก็เป็นโซนนั่งพักผ่อนนะคะ แล้วก็ห้องน้ำ แล้วก็ห้องสำหรับเตรียมตัวไปแช่ออนเซ็นค่ะ ก็สำหรับที่พักตรงนี้นะคะ ก็สามารถจุซิมได้ทั้ง แปด คนเลยนะคะ
Mm-hmm. Oh, Brepna! Ugh! Ugh.
สำหรับใครที่ชอบที่พักสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีแค่ Base Game กับ Snowy Escape เนาะ ก็สามารถเข้าไปโหลดที่พักตรงนี้ได้เลย ชื่อว่า Ryokan and Friends นะคะ ในแกลเลอรี่ของเรา เอ สาม ไอ โอ ยู underscore S T ค่ะ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ เราก็ฝากกดไลค์ แล้วก็หากมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ อ่า ฝากกด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยที่สำคัญที่สุดเลย สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันมาจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ